เพราะโควิดเนี่ยเป็นเชื้อไวรัสมีอยู่ทั่วไป ภูมิเราตกเมื่อไหร่เขาจะฉวยโอกาสทันทีสำหรับใครนะคะที่อยากเสริมภูมิคุ้มกันให้ตัวเอง อยากได้ที่เป็นธรรมชาติ ไม่ชอบสารสังเคราะห์กระปุกนี้นะคะพลูคาวมิกซ์
One, two, three, come on!
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพยาบาลแม่จ๋านะคะ ช่วงนี้เป็นยังไงกันบ้างคะ กับสถานการณ์โควิด เราก็คงฉีดวัคซีนกันมากขึ้นแล้ว แต่ตัวเลขผู้ติดเชื้อก็ยังไม่ค่อยลดลงเลยนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าประมาทกาดอย่าตกกันนะคะ ล้างมือบ่อยๆ ใส่แมสตลอดเวลา แล้วก็พยายามอย่าออกไปที่ที่คนเยอะๆ แออัด แต่แค่นั้นก็ยังไม่พอค่ะ ต้องดูแลสุขภาพให้แข็งแรงอยู่เสมอนะคะ เพราะโควิดเนี่ยเป็นเชื้อไวรัสมีอยู่ทั่วไป ภูมิเราตกเมื่อไหร่เขาจะฉวยโอกาสทันที วิธีเสริมภูมิให้ตัวเองนะคะ ก็คือรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ พักผ่อนนอนหลับให้เพียงพอ อันนี้สำคัญมากๆ ต้องนอนหลับอย่างน้อยวันละ8ชั่วโมง ใครที่เคยนอนดึกบ่อยๆนะคะ อันนี้พยายามค่ะ อย่านอนดึกมาก ยิ่งนอนดึกนะคะ ภูมิคุ้มกันของเราก็จะต่ำลง เพราะว่าโกรทฮอร์โมนเนี่ยหลั่งน้อย และที่สำคัญก็คือออกกำลังกายสม่ำเสมอนะคะ อย่างน้อยสัปดาห์ละ3ครั้ง ครั้งละอย่างน้อยครึ่งชั่วโมงค่ะ หรืออาจจะเสริมภูมิคุ้มกันด้วยการรับประทานวิตามินอาหารเสริมก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือก แต่ถ้าหากว่าใครนะคะไม่ชอบที่จะกินวิตามินอาหารเสริมที่เป็นสารสังเคราะห์พลูคาวมิกซ์ค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ได้จากธรรมชาติ ที่ได้จากนวัตกรรมตำรับสมุนไพรศาสตร์แพทย์แผนไทยธรรมชาติ ซึ่งสกัดสูตรเฉพาะพัฒนาจากงานวิจัยของดร.เพ็ญศรี เพ็ญประไพท่านเป็นอาจารย์ประจำคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ราชมงคลศรีวิชัย เขตนครศรีธรรมราช ท่านทำงานวิจัยเกี่ยวกับพืชสมุนไพรหลายชิ้นค่ะสำหรับคนที่อยากดูแลสุขภาพแต่ไม่อยากกินวิตามินหรืออาหารเสริมสังเคราะห์เหมาะมากสำหรับวัยทำงานแล้วก็ผู้สูงอายุ ที่ต้องการเสริมภูมิคุ้มกันให้ตัวเองแข็งแรงขึ้น ใน 1 เม็ดประกอบไปด้วย 6 ราชาสมุนไพรสกัดแบบเข้มข้น ได้แก่ ขิง พลูคาว กระชายเหลือง ขมิ้นชัน กระเทียม และน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นใครที่เป็นสายธรรมชาติ สายสมุนไพรไม่ชอบสารสังเคราะห์กระปุกนี้เหมาะมากค่ะ โดยปกตินะคะ สมุนไพรทั้ง 6 ชนิดนี้นะคะ ก็มีสรรพคุณที่ดีของตัวเองอยู่แล้วที่เราได้ยินกันบ่อยๆ แต่จากงานวิจัยของอาจารย์นะคะ พบว่าการนำสมุนไพรแต่ละตัวมาผสมกัน ก็จะยิ่งเสริมฤทธิ์และเสริมสรรพคุณให้ดีขึ้นไปอีก เช่น พลูคาว ขมิ้นชัน กระเทียม ขิงนะคะ เมื่ออยู่รวมกันก็จะช่วยในการบำรุงปอด ดีท็อกซ์สารพิษ ระบบทางเดินหายใจดีขึ้น แก้ไอ ไอแห้ง ไอมีเสมหะ ถ้าพลูคาวผสมขมิ้น ขิง กระชายเหลือง กระเทียม ก็จะช่วยแก้การอักเสบในร่างกาย ต้านไวรัส ลดการติดเชื้อ เสริมสร้างภูมิคุ้มกัน แล้วก็เพิ่ม CD4 พลูคาวผสมขมิ้นชัน ขิง กระเทียม กระชาย และน้ำมันมะพร้าวนะคะ จะช่วยป้องกันมะเร็ง ยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็ง ลดความเสี่ยงการเป็นโรคมะเร็งหลายชนิดค่ะ พลูคาว ขมิ้น ขิง น้ำมันมะพร้าว อยู่ด้วยกันนะคะ ก็จะช่วยในการแก้เบาหวาน ป้องกันเบาหวาน ถ้าเอาพลูคาวมาผสมขมิ้น กระชาย ขิง กระเทียม น้ำมันมะพร้าว ก็จะช่วยในการลดไขมันในเลือด ลดคอเลสเตอรอล ลดน้ำตาล ลดความดันโลหิตสูง แล้วก็ยังมีอีกหลายสรรพคุณเลยค่ะ เช่น ช่วยล้างพิษตับ บำรุงตับ ลดอาการท้องอืดท้องเฟ้อ อาหารไม่ย่อย กระปุกนี้ยังดีสำหรับผู้หญิงด้วยนะคะ ลดอาการปวดประจำเดือน ลดอาการวัยทอง ช่วยปรับฮอร์โมนให้สมดุลมากขึ้น รับประทานครั้งละ1เม็ดหลังอาหารเช้าเย็น สำหรับใครนะคะที่อยากเสริมภูมิคุ้มกันให้ตัวเอง อยากได้ที่เป็นธรรมชาติ ไม่ชอบสารสังเคราะห์ กระปุกนี้นะคะ พลูคาวมิกซ์เป็นอีกหนึ่งตัวช่วยที่โอเคเลยค่ะ และช่วงนี้นะคะเขาจัดโปรโมชั่นดีๆอยู่ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นราคาโปรโมชั่นไว้ให้นะคะ